ปิดประตูกูอีกแล้ว อ่ารอบนี้มีอะไร ครับ ปิดด้วยปะ โอ้ยไปหลังไม่ได้ใช่ ไปครับ ที่กำแพงไว้อย่างเดียวเลยครับจังหวะ ไม่ต้องระแวงหลัง เห็นคนปะเมื่อกี้ พาส อ๋อไม่เอา พาสอะไรสักอย่าง เมื่อกี้เห็นคนแบบว่าเดิน ซอมบี้ เออคือมันหลุด บ้านเหี้ยเลย เอาแล้วทางยาวงี้ เปิดประตูไม่ได้ประตูที่ ไอตาม ตามกูมาปะ เปิดประตูไม่ได้ประตูที่สอง เปิดประตูไม่ได้ประตูที่สาม เปิดได้ประตูเดียวแล้วเดี๋ยวจะมี เอ๊ะ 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 ฮันแน่ แอบมองซะด้วย กลับเข้าไปในลิฟต์ได้ปะ รูปเยอะอย่างงี้เดี๋ยวประตูกูอีกปะเนี่ย หยิบกุญแจ อ่าเฮีย เอาฮะจังหวะนี้ทดสอบภาษาอังกฤษกันดู แต่มันยาวมาก มันยาวโคตรๆ ที่รักไม่ว่าฉันจะเข้าใจดีว่าคุณอารมณ์เสีย และไม่มีอะไรจะพูดนอกจากความเห็นใจต่อภรรยาของ และตัวคุณเอง แต่ฉันต้อง บอกอย่างชัดเจนว่าฉัน ไม่ต้องการรับจดหมายโต้ตอบจากคุณอีกในเรื่องนี้ ขั้นตอนการปลูกถ่ายผิวหนังมีความซับซ้อนมาก และมีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวได้เมื่อ ได้กล่าวเช่นนั้นแล้ว ฉันขอรับเรื่องกับคุณว่าฉันและเพื่อนร่วมงานที่เซนต์แอนได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าภรรยาของคุณตันเดลาคุณได้รับผลประโยชน์ในเชิงบวก ฉันเชื่อว่าเราได้ทำหน้าที่ที่ดีสุด และเมื่อพิจารณาถึงระดับความเสียหายของเนื้อเยื่อ คุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณ และฉันก็เข้าใจว่าความผิดหวังของคุณ ฉันเข้าใจความผิดหวังของคุณดี สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจคือ คุณคิดอย่างไรที่เขียนจดหมายและแสดงความเกลียดชังถึงฉันและเพื่อนแพทย์ของฉัน ซึ่งทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ อย่างที่ฉันได้กล่าวไปแล้ว ฉันเข้าใจดีว่าคุณเครียดมากในช่วงนี้ ดังนั้นฉันจะไม่ฟ้องร้อง หากคุณไม่เขียนจดหมายอีกในอนาคต ขอให้ฉันชี้แจงอย่างชัดเจนว่าฉันจะไม่ทนต่อการข่มขู่คุกคามพนักงานครอบครัวหรือตัวฉันเองต่อไป หากคุณต้องการขอความช่วยเหลือหรือด้านทางจิตวิทยา ฉันสามารถให้ความช่วยเหลือ ให้ผู้ช่วยของฉันให้ข้อมูลติดต่อและผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน ที่มีความสามารถให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอแสดงขอส่งความห่วงใยและความปรารถนาดีถึงคุณและภรรยา วิลเลียม เอส กรีน เอ็ม ดี รูปเหี้ยนี่แม่งปิดเอง
Why did you stop? That tune was perfect.
คือทำไมอ่ะ
Honey, please, just a little longer.
ที่รักขอ ร้องล่ะ
At least until I finish painting this one part.
มันไม่มันไม่นานหรอก
Oh, don't make me beg.
Make me back มันเงียบเกินไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยลิปสีแดงอ่าแน่ปิดอุ้ยมันมีเสียงมาจากในห้องอ่ะเข้าก็ได้ ไม่หลังไปเจออะไรไหม ตก กลัวจังหวะนี้ <coughs> เก่ง ฮะ เอาประตูกูอีกแล้ว ไอ้หนูเหี้ย เฮ้ยมันมีเนื้อเรื่องนะ เราต้องแปล เราได้เข้าใจไม่ใช่ว่าเล่นไปเรื่อยๆนะ คำสัญญาเตือน และการต่อไปนี้เป็นการรวบรวมอาการที่พบบ่อยที่สุดของโรคจิตเภท โดยทั่วไปแล้วจะได้รับความวินิจฉัยในช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี แต่โรคนี้ยังสามารถเกิดขึ้นกับผู้ป่วยได้เช่น โปรดทราบว่าอาการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโรคจิตเภทเท่านั้น และไม่ควรถือเป็นหลักฐานที่ชี้ชัด พวกนี้โดยเฉพาะหากต้องการวินิจฉัยโรคได้อย่างต้องคุณต่อผู้เชี่ยวชาญบัตรเช่นนักจิตวิทยา สีหน้าว่างเปล่า จ้องมองออกไปสู่อากาศใช่ การเคลื่อนไหวใบหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจใช่ นอนไม่หลับไม่ทันสังเกตใช่ ท่าทางหรือท่าทีที่ผิดปกติเคยมีอยู่แล้ว ไม่สามารถสัมผัสความสนุกจากกิจกรรมได้แน่นอน การขาดความเป็นตัวตนมันหมายความว่ายังไงกันแน่ การเคลื่อนไหวที่เก้ๆกังๆเงอะงะ อาจเกิดจากอุบัติเหตุ มีแนวโน้มที่จะโกรธแค้นเคืองก้าวร้าวเชิงลบมากกว่า ขาดแรงจูงใจใช่ แนวโน้มการฆ่าตัวตาย What? ไม่อยากเปิดตู้แล้วว่ะ เปิดแล้วกัน <coughs> เขียนว่า make up your mind <coughs> สร้างฝัน นี่อะไร กึ่ม เฮ้ยเงาแปลกๆ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่เลย ไม่เปิดนะใจเย็น เฮโลเฮโล คือรอบนี้ไม่ปิดประตู ห้อง ขออีกรอบได้ปะ ไม่เห็นอะ รหัสอีกแล้ว หนึ่งหกห้า หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า ต้องหมุนทางไหนวะ ต้อง โอ้ยเลยอีกแล้ว เล็งยากใช่ไหม หก ห้า ใช้ไม่เป็น นี่ ง่ายกว่าวะ มันใช้ยังไงอะตู้เนี่ย แล้วปุ่มแม่งสลับด้วยงงใช่ไหม หนึ่ง หนึ่งหกห้าคืออะไร หนึ่งหกห้าคืออะไรอะพี่ ช่วยสร้างหนูหายไปแล้ว หนึ่งหกห้าคืออะไรอ่ะพี่ ละลายแล้ว ไฟไหม้แล้ว ไฟเลิกแวบๆที่ อึม จับตัว ไอ เออ โอ้ย โว้ อิดแคนนอต ย้อนกลับไปไม่ได้ โอ้ เข้า ยินเสียงปะ แบบ อ้าวไม่อยู่ห่างปากเกิน You want to You want this คุณต้องการสิ่งนี้เหรอ มันดีแล้วใช่ไหม มันไม่ดีหรอก ทางแยกนี้แม่ง ยอดเลย น่ากลัวชิบหายอเล็กเฟอร์กูสัน น่านั้นน่าจะนักบอล สวัสดีลุง เฮ้ย ทำทำไมอ่ะ ทำอย่างนั้นทำไม ให้แม่งแกแวบไฟกูยังตกใจเลย แป๊บนึงนะ ทีละห้องนะ เพราะแม่งเข้าแล้วแม่งออกไม่ได้ด้วย กูยังมีตัวตนอยู่ปะอะไรวะ กริงกริงเฮ้ยประตูเปิดโอ้ยมันมืดจะโอ้โหจะจุดเทียนโอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวเปิดให้เพราะอะไรครับเดินไปแล้วอ่ะอุ้ยแล้วแม่งมันแบบว่าเดินแบบขากระเพกอุ้ยนี่ไงมีรอยลากหายเข้าไปในกำแพงหายเข้าไปหาย
This house is absolutely amazing.
บ้านนี้มันโคตร
But those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
นี่เป็นไงผมไม่เท้าอ้าวครับผมล็อกเก่งจริงๆเลยนะครับคุณหมอ
Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself?
รักทำ อะไรอ่ะ คุณ
Leave that thing alone.
รู้ใช่ไหมที่หมอพูดอ่ะ
It's not going anywhere.
คุณจะออก คุณจะไปไหนคนเดียวไม่ได้ ห้ามไปไหนคนเดียว อ้าวมืด ห้ามไปไหนคนเดียว อ๋อแสดงว่าไอ้เสียงแบบ นั่นมันคือเนื้อเรื่องเว้ย แผ่นเพลงไม่ใส่ได้ปะ รู้สึกใส่แล้ว อุ้ยเนี่ยขา เอาเหี้ย แล้วหยิบมาแล้วด้วย อ่านไม่ทัน อุ้ยบ้านใครเขาทำให้มันเป็น ให้มันยุบเข้าไปอย่างนี้วะ ใส่แผ่นนะจังหวะนี้ แล้วเราก็
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around, so funny. Stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare, I stepped right on her toes, and when she bumped my nose, I fell, and when I rose, I felt ashamed.
เฮ้ย รูปละลาย
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling.
สามจีนอระ ระ หนึ่งหกห้าคืออะไรอ่ะ
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around. So
ไม่เปิดแล้วก็ได้ ไปแล้วก็ได้ อ้าว แล้วแม่ก็ไม่ให้กู ไปไหน แล้วใครเขาทำให้ประตูไอ้เหี้ยนี่มันติดกันอย่างนี้วะ มึง โอ้ แปลนบ้านมึงสุดยอดจริง
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around. Stumbling all around, stumbling All around, stumbling all around. So stumbling all around.
เวลาย้อนกลับ
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
วะแล้วเตียงเบี้ยวอย่างงี้
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around. So funny. Stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare,
เว้ยวะทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้ว
I stepped right on her toes, and when she bumped my nose, I fell. When I rose, I felt ashamed. Stumbling all around, stumbling all around.
สามเดียวนะ เราได้สีมาถ้าเป็นสี
Oh, stop looking at me like that.
อย่ามอง ฉันอย่างนั้นนะ
It's just a little something to help me focus on my work, that's all.
มันเป็นที่ทำให้ช่วยฉันในการทำงานแค่นั้นเอง เอาสีแปะลงไปฮะจังหวะนี้สีที่สองของหนึ่งชิ้นจากสองชิ้นกลายเป็นรูปอะไรรูปอะไรอะนี่จอยพลาสติกทูบอ่ะอยากได้เอ่อขวดนี่คืออะไรเหมือนจะเป็นเลือดนะอันนี้เอาว่ะเราค่อยมาต่อดีกว่าว่าดูทรงเหลืออีกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่อันเอาว่ะมาไกลอยู่เหมือนกันนะแรกๆกลัวอยู่หลังๆพอรู้ว่ามันมันไม่น่าไม่รู้ว่าบรรยากาศมันน่ากลัวว่าจริงๆแล้วเกมมัน